30 ล้าน
บิลนี่คุณกลับมาแล้วเหรอ
เบคะเราจะรวยแล้วนะคะฉันถูกลอตเตอรี่30 ล้านค่ะเบ
ฮะ ถูกลอตเตอรี่30 ล้านเหรอ ไหนไหนผมขอดูหน่อย ผมว่าเราต้องรีบไปขึ้นเงินแล้วไปแล้ว
เอ้าเบ รอฉันก่อนสิ
30 ล้าน แบบเนี้ย เราต้องได้ส่วนแบ่งจากพี่เบย์ด้วยสิ
เบหยุด นั่นคุณจะไปไหนอะ
อ๋อผมก็จะเอาเงินไปขึ้นรางวัลไง
แต่นี่มันลอตเตอรี่ฉันนะ
เอ้ย บิวทำไมพูดอย่างนี้เราสองคนเป็นแฟนกันนะของคุณเนี่ยมันก็เหมือนของผมเอ๊ะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณจะไม่แบ่งเงิน30 ล้านนี้ให้ผมอ่ะ
นี่เงินตั้ง30 ล้านนะอีกอย่างอะเราสองคนก็เป็นแค่แฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย
บิวทำไมคุณพูดอย่างนี้ คุณพูดอย่างกับว่าผมไม่จริงใจกับคุณยังไงงั้นแหละ
ฉันไม่ได้ว่าว่าคุณไม่จริงใจ งั้นเอางี้นะ ฉันจะแบ่งเงินรางวัลให้คุณ15 ล้านบาท ก็ต่อเมื่อคุณแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนกับฉัน
ฮะ แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสเหรอ
ทำไมคะ ไหนคุณบอกว่าคุณจริงใจกับฉันไง ก็แค่แต่งงานเพื่อแบ่งเงินกัน มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่เหรอคะ
เพื่อเงิน15 ล้านเอาก็เอาวะ เออบิวแต่ว่าแต่งงานเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะนะบิว
ฉันรู้ค่ะ คุณก็เอารถของคุณเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์สิคะแล้วก็เอาเงินมาเป็นค่าสินสอดแล้วก็ค่าจัดงานแต่งค่ะ
เอ้ยบิวแต่รถผมเนี่ยมันยังผ่อนไม่หมดเลยนะ เออ แล้วทำไมคุณไม่เอาไอ้ลอตเตอรี่นี้ไปขึ้นเงินแล้วก็เงินนั้นมาแต่งงานอ่ะ
เงินรางวัลเนี่ยก็ส่วนเงินรางวัลค่ะฉันจะเก็บไว้แบ่งหลังจากที่เราแต่งงานกันอ๋ออีกอย่างนะคะฉันอยากพิสูจน์คุณว่าคุณเนี่ยจะมีความพยายามเพื่อฉันขนาดไหน
แต่รถผมเนี่ยมันยังผ่อนไม่หมดเลยนะบิว
แหมเบคะหลังจากที่เราแต่งงานกันเนี่ยคุณก็ได้เงินตั้ง15 ล้านนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคุณจะถอยรถใหม่ด้วยเงินสดยังได้เลย ตกลงตามนี้นะคะ
เอาก็เอาวะ เพื่อเงิน แล้วพอเราได้มาเราค่อยหย่ามันทีหลังก็ได้
จ้าเอ
เฮ้ยอุ้ยมาไม่ซุ้มไม่เสียงตกใจหมด
พี่เบเรื่องเงิน30 ล้านเนี่ยพี่จะเอายังไงเหรอฉันเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งด้วยใช่ไหม
อะไรฮะส่วนแบ่งอะไรของกี้นี่มันไม่ใช่ลอตเตอรี่ของกี้สักหน่อยมาแบ่งอะไรมั่วแล้ว
เอ้าก็ฉันเป็นแฟนพี่อ่ะฉันก็ต้องได้ส่วนแบ่งด้วยสิ
โหแฟนอะไรกี้เราสองคนเนี่ยเป็นแค่กิ๊กกันมั่วแล้วแฟนที่ไหน
พี่เบพี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง อ๋อ พี่พูดแบบนี้แสดงว่าพี่ได้เงิน30 ล้านแล้วเนี่ยพี่จะเฉดหัวฉันทิ้งใช่ไหมฉันไม่ยอมนะ
กี้ครับ กี้ฟังพี่นะครับ พี่ว่าไอ้เรื่องของเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ
พี่เบ ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ พี่จะทิ้งฉันเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะเมื่อกี้อ่ะพี่ยังบอกรักฉันอยู่เลย
โอ้ยยังไงเรื่องของเราเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีทางเดียวที่พี่จะได้เงินรางวัลจากไอ้นั่นครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคือพี่ต้องแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับมันนะ
ฮะ อะไรนะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสไม่เอาอ่ะกี้ไม่ยอมอ่ะไหนพี่บอกว่าพี่จะเลิกกับมันแล้วมาคบกับกี้ไง
กี้ฟังนะครับ ทางเดียวที่พี่จะได้เงิน15 ล้านจากมันเนี่ย มันไม่มีวิธีไหนแล้วนาทีนี้พี่ต้องแลกเงิน15 ล้านเท่านั้นพี่ขอโทษด้วยนะ
พี่เบ พี่คิดผิดแล้วแหละที่ทิ้งฉัน ฉันจะไม่ยอมให้พี่ใช้เงินอย่างมีความสุขแน่นอน สวัสดีค่ะ
คุณกี้นี่เองนึกว่าใคร มีอะไรเปล่าคะเชิญนั่งในก่อนค่ะ
ค่ะ
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณบิวคะพอดีว่าฉันมาที่นี่เพราะว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกคุณนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณกี้ฉันก็มีเรื่องสำคัญเหมือนกัน นี่ค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยอย่าลืมมางานแต่งงานของเรานะคะ
คุณบิวคะ คุณบิวยกเลิกงานแต่งงานตอนนี้ยังทันนะคะ
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าแฟนของคุณเนี่ยไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณแค่คนเดียวยังไงล่ะคะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณคะคุณกี้ถ้าคุณจะมาพูดจายุยงให้คนอื่นเขาเลิกกันอะฉันว่าคุณกลับไปดีกว่านะคะ
ฉันพูดจริงนะคะเพราะว่าฉันนี่แหละค่ะที่
บิวครับคือผมเตรียมสินสอดงานแต่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กี้นี่คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ไปเลยนะออกไปเลยไป
ไม่ไปเจ็บ
เบคะ นี่มันอะไรกันนะคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับงั้นผมขอตัวไปส่งแขกแป๊บนึงนะครับไป
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
เดี๋ยวผมมานะครับนี่เลยมานี่
โอ๊ย ปล่อยฉันนะฉันเจ็บ
นี่กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้นะเธอกำลังจะทำฉันเสียเรื่องอยู่นะ
ฉันไม่กลับ เสียก็เสียมันทั้งหมดนี่แหละ พี่ทิ้งฉันอ่ะอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมให้พี่ใช้เงินอย่างสุขสบายอ่ะ
โอ้ยกี้ฟังไม่รู้เรื่องเลยไงวะว่าพี่บอกไปแล้วว่าเรื่องของเรามันจบไปนานแล้ว
ไม่จบ ฉันจะบอกทุกคนเลยว่าเราสองคนนะเป็นชู้กัน
หยุดเลยนะถ้าจะทำแบบนี้เนี่ยฉันก็เสียเงิน15 ล้านไปฟรีดิวะ
นั่นมันก็เรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของฉันในเมื่อพี่เนี่ยไม่คิดจะแบ่งฉันพี่ก็ไม่สมควรที่จะได้รับเหมือนกัน
โอ้ยพี่ลงทุนไปตั้งขนาดนี้แล้วพี่ไม่ยอมเสียเงิน15 ล้านไปง่ายๆหรอก
ฉันก็ไม่ยอมโดนทิ้งง่ายๆเหมือนกัน
กี้ครับ กี้ฟังนะครับ ที่พี่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเงิน15 ล้านบาทพอพี่ได้เงินนั้นมาเนี่ยแล้วพี่ค่อยหย่ากับบิวแล้วเราสองคนเนี่ยก็จะได้กลับมาคบกันไงจ๊ะโอเคไหม
แล้วฉันจะเชื่อพี่ได้ไง ว่าพี่เนี่ย ไม่ได้หลอกให้ฉันตายใจอีก
โอ้ยกี้ก็รู้นะว่าพี่เนี่ยไม่ได้รักบิวหรอกที่พี่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ล้วนๆเลยนะ ที่พี่ต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะแต่งงานกับบิวไงแล้วพอแต่งงานนะพี่ก็จะได้เงิน15 ล้านบาทแล้วเราสองคนเนี่ยก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
พี่สัญญานะ
พี่สัญญาจ้ะ <laughs>
เจ้าบ่าวพร้อมแล้วงั้นขอเชิญตัวเจ้าสาวได้เลยนะครับทุกคนปรบมือ
เฮ้ย บิวนี่มันอะไรของคุณเนี่ยทำไมคุณใส่ชุดสีดำมางานแต่งแบบนี้
ฉันไม่ได้ใส่ชุดดำมางานแต่งค่ะ แต่ฉันใส่มาไว้อาลัยคุณต่างหาก
หมายความว่าไงอ่ะ
เธอ
โอ๊ย บิลนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
บ้าเหรอ
เฮ้ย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 บิลบิลบิลอย่านะบิลเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยบิลโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิลเฮ้ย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  เฮ้ยบิลนี่คุณทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยนี่มันเงินทั้ง30 ล้านนะคุณบ้าไปแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้บ้าหรอกค่ะเงิน30 ล้านนั่นน่ะมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เฮ้ย นี่ คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณโกหกผมอ่ะคุณไม่ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเรื่องทั้งหมดที่ฉันทำไปอ่ะ ก็เพราะว่าแก้แค้นคนที่มันนอกใจฉันอย่างคุณไง โห อะไรเนี่ยถูกกินอีกแล้ว นึกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งซะอีก ไอ้เบ นี่ แกนอกใจฉันไปเป็นชู้กับเพื่อนบ้านงั้นเหรอ
พี่เบย์คะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกกับแฟนสักทีละคะ กี้ไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอย่างนี้แล้วอะค่ะ
กี้ อดทนรออีกหน่อยนะจ๊ะ คืออย่างนี้พี่เนี่ยรอให้มันผ่อนรถให้หมดก่อนแล้วพี่ถึงเลิกกับมัน ไม่ต้องห่วง
ให้มันจริงเถอะนะคะ กี้เนี่ยรอเปิดตัวพี่ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไอ้เบไอ้ชั่ว แกคิดผิดแหละ ที่หลอกคนอย่างฉัน ฉันคิดออกแหละ ว่าจะเอาคืนพวกแกยังไง
ถ้าจะทำแบบนี้เนี่ยฉันก็เสียเงิน15 ล้านไปฟรีดิวะ
นั่นมันก็เรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของฉันในเมื่อพี่เนี่ยไม่คิดจะแต่งฉัน พวกแกสองคนอ่ะคงคิดว่าฉันโง่มากสินะ ที่ไม่รู้ทันแกว่าพวกแกเนี่ยทำอะไรลับหลังฉัน
นี่บิวนี่คุณรู้อยู่แล้วแล้วคุณยังให้ผมมาแต่งงานทำไมเนี่ย
ก็เพื่อเอาเงินที่แกผ่านฉันไปคืนมาไง
นี่ก็บอกแล้วว่าคุณหลอกให้ผมเนี่ยเอารถไปเข้ารีไฟแนนซ์น่ะ
ใช่ ที่คุณทำกับฉันอ่ะมันยังน้อยไปอีกนะอ๋อตอนเนี้ยคุณก็หาเงินมาใช้หนี้ค่ารถแทนเอาเองแล้วกันเนาะ
เฮ้ยบิวเฮ้ย เฮ้ยนี่คุณจะไปไหนอะ คุณจะไปไหนอะเฮ้ยกลับมาก่อนดิบิวบิวกลับมาก่อน อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยหยุด นี่แกคิดจะตามเขาไปอีกเหรอวะ ผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็เลว เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ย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 
หยุดนะฉันบอกให้หยุดไง
ขอโทษจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ขอโทษ โอ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไรบิว
คาซีทอะสิมันหล่นจากแท็กซี่อะดูสิพังหมดแล้วเนี่ย
บิวดิ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นโดนฉุดอะ ตั้มคะเราต้องช่วยเขานะคะ
เฮ้ยคุณ เป็นไรไหมครับเนี่ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย แกจะเอาเมียฉันไปไหนวะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผม ไปช่วยเมียผมก่อน
งั้นเราไปด้วยกันมาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ย โอ๊ย คุณผมไปไม่ไหวอ่ะ หัวใจผม โอ๊ย ผมเป็นโรคหัวใจตื่นเต้นมากไม่ได้ คุณรีบไปช่วยเมียผมก่อน ผมไหวละ
ตั้มคะเร็วเข้าค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถกัน เฮ้ยบิว มันอยู่นู่น
เฮ้ย
อย่าขับเข้าไปใกล้มากนะคะเดี๋ยวมันรู้ตัว
เฮ้ยบิว รถมันจอดพอดีเลยอะเอาไงดี
เดี๋ยวฉันจะลงไปถ่วงเวลามันเองค่ะ คุณก็หาวิธีแอบขึ้นไปบนแท็กซี่ให้ได้นะคะเราเนี่ยจะได้รู้จุดหมายปลายทางของมัน
โอเค ตามนั้นแล้วกัน บิว ระวังตัวด้วยนะบิว
ค่ะ
นี่คุณลงมาคุยกันหน่อยสิ
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยมายืนขวางรถผมทำไม ดูดิครับมันยังไม่หลบไปอีก
ลงมา ลงมาเลย
เอาไงดีครับคุณ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราลงไปด้วยกันนะ แล้วก็ถามมันว่ามันต้องการอะไร ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย พวกเราไม่ต้องกลัวเลย เรามีผู้ชายทั้งสองคน
จริงของคุณ คุณมายืนขวางหน้ารถผมทำไมเนี่ยคุณต้องการอะไร
ก็คุณทำคาร์ซีทลูกฉันพังอ่ะคุณต้องชดใช้
ฮะ คาซีทอะไรวะ
โอ้ยก็เมื่อกี้ฉันนั่งรถคุณมาฉันยังเอาของไม่หมดเลยแล้วคุณก็ขับรถออกไปอ่ะฉันวางคาร์ซีทไว้ที่ท้ายกระโปรงหลังอ่ะแล้วมันก็หล่นแล้วก็พังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว คุณเนี่ยวางของไม่เป็นที่เองคุณจะมาโทษผมแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย ไม่รู้แหละลูกฉันไม่มีคาร์ซีทใช้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่คุณไม่รอบคอบเองนะ นี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย
เออ คุณพูดถูก ฉันผิดเองอะ ฉันไม่คิดค่าเสียหายคุณก็ได้ คุณรีบขึ้นรถไปปะก่อนที่ฉันเปลี่ยนใจไปสิ
ไปเรารีบไปกันเถอะ เสียเวลามามากพอแล้ว รีบไปเถอะครับผมอยากกลับบ้านแล้วอะ
บิวเหรอ ตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะ คุณฟังผมไม่ดีนะ โจรเนี่ยมันสั่งให้คนขับแท็กซี่ขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณรีบตามมานะบิวอย่าให้หลงนะ บิว คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าบิว คุณได้ยินผมไหม บิว ทำไมคุณไม่ตอบเลยอะ เฮ้ย แบตมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เวนเอ้ยเราจะติดต่อบิวยังไงวะเนี่ย
โอ้ย คุณได้เรื่องอะไรไหมครับ
ฉันเนี่ยวางแผนให้สามีฉันแอบขึ้นไปที่ท้ายรถแล้วก็โทรบอกทางกันอะ
โอ้ยคุณเก่งมากเลยอะ
แต่ว่าเราโทรคุยกันอยู่ดีๆอะก็ขาดการติดต่อไปเลยอะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ขับรถตามไปล่ะครับ
ฉันขับอยู่ห่างๆเพราะว่ากลัวมันจะรู้แต่มันห่างเกินไปอะฉันก็เลยตามไม่ทัน
เฮ้ย เวรละ
แต่ว่าฉันได้ข้อมูลมานะสามีฉันบอกว่าโจรอ่ะมันให้คนขับแท็กซี่อ่ะขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณพอจะเดาออกไหมอ่ะว่ามันไปที่ไหน
เออ ผมไม่รู้หรอกครับ
โอ๊ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะถ้าสามีฉันเป็นอะไรไปอ่ะฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
เออ เอางี้นะ คุณคาดกับเขาตรงไหนอะ เราตามไปตรงนั้นก่อนบางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้ แล้วคุณก็พยายามโทรหาสามีของคุณไว้นะ บางทีที่มือถือมันตัดไปอาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้
จริงด้วยอ่ะ
งั้น เรารีบไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
โอ้ย
ทำไมแบตมันต้องมาหมดตอนนี้ด้วยวะเนี่ย ทำยังไงดีวะ โอ้ย เฮ้ย สีเหรอ ได้การละ อย่างนี้บิวต้องเห็นแน่ๆ
ทำไงดีอะเราต้องพลัดหลงกับเขาแล้วแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย คุณ ดูไอ้นี่ดิ
มีอะไรอะ เฮ้ย ผัวฉันต้องเป็นคนทำไว้แน่ๆเลยอะ เรารีบไปกันเถอะค่ะไป สีอยู่ตรงนี้ ต้องที่นี่แน่ๆเลยอะ
คุณเข้าไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมตามเข้าไป
โอเค โอเค ตามนี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่แกเข้ามาได้ไงวะ
ก็ผมเห็นคุณฉุดผู้หญิงคนนี้มา
ฉุด ใครฉุดคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผัวฉันเองค่ะ
ก็ผมเห็นเขาเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบคุณนี่
โอ้โหคุณไปกันใหญ่แล้ว คืองี้ครับเมียผมเนี่ยเขาอยากจะอ้วก ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยปิดปากไว้ไม่ให้เขาอ้วกครับเรื่องมันก็แค่นี้เอง
จริงค่ะผัวฉันนี่แหละค่ะที่ช่วยฉันไว้ตั้งหาก
เดี๋ยวนะ นี่ผัวคุณถ้านี่ผัวคุณแล้ว ผู้ชายคนเป็นใครอ่ะ
ผู้ชายคนไหนเหรอคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาอ้างว่าเป็นสามีคุณ แล้วเขาขอให้พวกผมเนี่ยมาช่วยคุณ นี่ผมถึงได้แอบตามคุณมานี่ไง
ผู้ชายที่ตัวอ้วนๆหน้าตาขี้โกงขี้โกงหน่อยไหมคะ
แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเขาเป็นโรคหัวใจไม่ค่อยสบายด้วยครับ
ฉันว่าคุณโดนเขาหลอกแล้วล่ะค่ะ ก็มันนั่นแหละค่ะที่เป็นโจรโปะยาสลบฉันดีนะคะที่ผัวฉันเนี่ยมาช่วยไว้ทันแล้วที่มันตอแหลว่ามันเป็นโรคหัวใจเนี่ยเพราะว่ามันโดนผัวฉันชกมาค่ะ
เดี๋ยวนะครับแล้วถ้าไอ้หมอนั่นเป็นโจร เฮ้ยแล้วเมียผมอะ ตอนนี้เมียผมอยู่กับไอ้โจรนั่นน่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
เดินไป อยู่ที่นี่ล่ะ และอย่าไปไหนด้วย อย่างนี้แหละถึงจะขายได้ราคาดี
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะบิว เจ็บตรงไหนไหม ไอหมอเนี่ยเป็นโจรตัวจริงบิว คุณผู้หญิงคนนี้เขาโดนมันโปะยาสลบมา
แล้วคุณคนนี้ก็คือ
สามีตัวจริงของฉันเองค่ะ
นี่ เราช่วยคนผิดเหรอเนี่ย
ใช่สิ
น้อยแกกล้าหลอกฉันเหรอไอ้สารเลว
บิว
เฮ้ย
เฮ้ย
โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะคนแบบเนี้ยต้องให้มันนอนคุกยาวๆ กล้ามาหลอกฉันได้ไงเจ็บใจจริง